ฮัลโหลค่ะทุกคน ออมสินกลับมาแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ค่อนข้างดีใจเป็นพิเศษเพราะว่าผิวหน้าของออมนี่นะคะ น้อง Clearnose จัดให้อีกแล้วจ้าทุกคน แต่ก่อนอื่นจะมาพูดถึง Clearnose อะไรนั้น มาเฉลยกันแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้แม่ออมได้ Clearnose Aloe Vera Soothing Brightening Gel และ Dark Spot Bright Solution Serum โว้เลิศแพ็คคู่ไปเลยนะคะ ตบแพ็คคู่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่ายิ่งตบแพ็คคู่ผิวยิ่ง bright ขึ้น สวยขึ้น เด้งขึ้นแน่นอน พูดถึงก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ก็เป็น Clearnose นะคะ Aloe Vera Gel นั่นเองที่เราเรียกนะคะ คือบางคนเนาะผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แบบหน้าออมตอนนี้คือตรงบริเวณคางก็จะยังคงความที่จะเป็นสิว และช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะมาก และเท่านั้นไม่พอผิวก็แห้งกร้านไปอีก จึงทำให้แย่ลงกว่าเดิม ออมสินนะคะ ก็จึงเลือกในทางปฏิบัติที่ทำให้ผิวหน้าของเราดีขึ้น ก็เลยใช้แพ็คคู่น้อง2ตัวนี้ เอาง่ายๆใช้ซองเขียวกับซองม่วงคู่กันของ Clearnose รับรองจบปัญหาผิวเลยค่ะ มาดู texture กันนะคะเราจะลองทดสอบ Clearnose โอ้กระเด็นเลยอันนี้จะเป็น Aloe Vera Gel ซึ่งวันนี้ออมยังไม่ได้ทาผิวเลยนะคะนี่ก็จะอุ้ยชอบเนื้อมากเลยคือแบบเย็นมาก เนี่ย ทาให้ดูไปเลยนะคะว่าความฟินของเนื้อ Aloe Vera Gel นี่คือแบบทำให้ผิวชุ่มชื่นได้ แต่ของออมนะคะ ออมจะลงตัวอะโรก่อน ทาลงไป ดูความฉ่ำค่ะ ทุกคนดูความฉ่ำของผิว ฉ่ำไหมฉ่ำไหมเลิศหนา นี่ เพราะว่าผิวออมมาเป็นคนผิวแห้งกร้าน ถ้าเวลาทาครีมอะไรลงไปนี่นะคะ จะต้องที่แบบ โบกไปนะคะ อันนี้ก็จะโบกไปในช่วงที่ผิวออมเนี่ยแพ้ผิวแห้งกร้านด้วย อันนี้ช่วยได้ น้องช่วยได้จริงๆนะคะค่ะ Clearnose Aloe Vera Gel ค่ะ และต่อไปนะคะ ก็มาลงน้องซองม่วงเองค่ะชาดาน้องซองม่วงของเรา นั่นก็คือ Dark Spot Bright Solution Serum นะคะ หรือเรียกว่าซองม่วง Clearnose ซองม่วงนั่นเองให้ดู texture เขานะคะ แนะนำนะให้ใช้คู่กับน้องซองเขียวนะคะ อ่ะ โอ้ยอันนี้ค่อยๆนิดนึงนะคะทุกคน น้องอาจจะพุ่งไปเพราะว่าเขาเป็นเนื้อเซรั่มที่บางเบามากนะคะ โบกเข้าไปเลยค่ะ รอยสิวรอยด่างดำก็ จะหายไป แนะนำให้ใช้คู่กับอะโลเวรานะคะกี้กระฉูดนิดนึง ก็เลยจำเป็นต้องทาให้ทั่วหน้า หน้าบานเท่ากระโดง อุ้ยบูลลี่ตัวเองอะ เห็นไหมทุกคน เห็นความฉ่ำไหมคะ ฉ่ำมากเวอร์ เลิศมาก ปังสุดแน่
บอกได้คำเดียวเลยว่าจึ้งมาก จึ้งมากๆเลยนะคะ Clearnose อโลเวราเจลนะคะ และก็ Clearnose เซรั่มซองม่วงนะคะ เอาง่ายๆ เอาซองเขียวและซองม่วงแล้วกัน ถ้าหาไม่เจอจริงๆนะคะ เอาซองเขียวกับซองม่วงไว้ก่อน นี่ดูเนื้อเซรั่ม texture เขาคือแบบซึมเข้ากับผิวเราไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะอโลเวราเจลนี่ก็คือแบบเข้มข้นมากๆ พาให้ผิวเราเนี่ยอยู่ในความชุ่มชื่นในแบบยาวนานมาก ถ้าทากลางคืนนะ ตอนเช้ายังรู้สึกหน้าตึงๆอยู่เลยนะคะทุกคน นี่ใครกังวลเรื่องจุดด่างดำรอยสิวนะ ใช้คู่กันนะ สีม่วงกับสีเขียวนะ ความหมองคล้ำจุดด่างดำหายไปเลยจ้า หาซื้อง่ายมากที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคาอยู่ที่ซองละ 49 บาทเท่านั้น 49 บาท เงินยังมีทอนนะ 50 บาททอนยังมี
แล้วมาเจอกัน EP ถัดไปนะคะ ว่าออมสินจะมาป้ายพิกัด Clearnose อะไรนะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ บาย